ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้หมอเสือก็มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ หลังจาก ที่เราฝึกเปิดตาที่สามมาสักระยะหนึ่งมีคนสงสัยว่า เราจะเห็นได้อย่างไร เห็นแล้วหรือไม่นะครับปกติแล้วครับหากเราฝึกเปิดตาที่สาม ปกตินะครับถ้าคนมีของเดิมนะบุญบารมีเดิมมาก็จะเห็นเลยนะครับแต่ละคนไม่มีบุญบารมีเดิมมาก็จะยากนิดนึงนะครับแต่มีวิธีครับวิธีไงคือนะครับวันนี้เป็นภาพ คลิปเปิดตาที่สามวันนี้เป็นภาพที่ว่าเอามาใช้งานจริงๆนะครับ ผมเป็นคนพุทธนะครับผมก็เอาเปิดตาที่สามตามฝรั่งนะครับแต่หลวงพ่อท่านจะสอนว่าให้เพ่งไปจุดตาที่สามตรงนี้นะครับเสร็จแล้วให้กำหนดภาพพระพุทธเจ้าขึ้นมาตรงตำแหน่งตาที่สาม นะครับเมื่อกำหนด ภาพพระพุทธเจ้าขึ้นมาในตำแหน่งตาที่สามแล้วนะครับให้คิดว่าจินตนาการให้พระท่านเนี่ยเป็นสีขาวหรือสีใส ก็แล้วแต่นะครับสีขาวก็เป็นพระพุทธรูปสีขาวๆแต่ถ้าเป็นสีใสก็เหมือนแก้วน้ำนะครับเป็นท่านเป็นแก้วทั้งองค์นะครับ เสร็จแล้วให้อธิษฐานว่าขอให้ภาพพระนี้หายไป ขอให้เป็นภาพที่เราอยากจะเห็นปรากฏขึ้นมาเช่นเราอยากจะเห็นเทวดาเราอยากเห็นพรหมเราอยากจะเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับให้กำหนดจุดตรงนี้นะครับ โดยที่เราฝึกทุกวันนะครับย้ำนะครับฝึกทุกวัน3 เดือนนะถ้าทำได้นี่เราท่องคาถาไปโสตตปิญญาหรือสัมปจิตฉามินะครับท่องไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันทุกวันฝึกวันละชั่วโมงนะครับการันตีว่า ท่านจะเห็นแน่นอนยกเว้นไม่ทำแล้วบอกไม่เห็นนะครับ <laughs> พอเจอบ่อยครับพี่ผมทำแล้วผมไม่เห็นถามไปถามมาผมทำอาทิตย์หนึ่งครับพี่ ก็ไม่ต้องคุยกันนะครับอาทิตย์หนึ่งนี่ถือว่าน้อยมากนะครับบางองค์บางหลวงพ่อหรือบาง ท่านนะครับฝึกมาเป็นปีๆบางคน10 ปีนึงกว่าจะเห็นนะครับฉะนั้นฝึกตาที่สามเนี่ย โดยอาศัยคาถาจะเร็วอันที่สองคือถ้าเราคิดถึงภาพพุทธเจ้าจะมีกำลังเสริมครับจะช่วยให้เราเปิดตาที่สามได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ชอบเปิดตาที่สามก็คือตรงนี้เลยนะครับจินตนาการภาพพระขึ้นมาจงจุดที่เราเสียวๆท่องคาถาที่บอกไปแล้วเมื่อเราส่งภาพพระได้ดีหมายความว่าพระท่านแจ่มใสเหมือนกับท่านเดินได้หรือเหมือนชีวิตจริงๆก็ให้จินตนาการไปนะครับแล้วให้อธิษฐานที่บอกครับขอให้ภาพพระหายไปขอให้เป็นภาพ ที่เราต้องการเห็นขึ้นมานะครับหรือบางคนนะครับชอบจักระนะครับจุดที่สาม พักพระไว้ จุด ที่7นะครับเป็นภาพพระเหมือนกันจุด ที่คอเป็นภาพพระเหมือนกันจุดใต้อกเป็นภาพพระเหมือนกันทุกจุดในร่างกายเจ็ดจักระสามารถ นำพระพุทธเจ้าไปวางทุกจุดจุดกะทั้งหมด7จุดได้นะครับจินตนาการให้ร่างกายเราโปร่งใสนะครับ นะโปร่งใสนะครับเหมือนมีกระดูกมีแค่รูปร่างนะครับฉะนั้นเราสามารถเดินพลังเปิดจักระได้ทุกจุดนะครับ โอเคครับดังนั้น เมื่อเราอธิษฐานเสร็จแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับขอให้ฝึกสำเร็จมีอะไรใครข้อข้องใจอะไรโทรมาหรือจะดูในคลิปแล้วเกิดสงสัยเข้าที่ Facebook ได้นะครับอย่างไร มีอะไรสงสัยก็คุยกันครับครับสวัสดีครับ